8 นาทีแล้วอยู่เด้
สวัสดีคร
ไปัเขาบ่รู้อะไร
บกดแล้วกดแล้ว
ข้างบน
เรียบร้อยครับแม่ๆรอ เอาของขึ้นเดี๋ยวพ่อปอเอาไปถอยรถนั่น อันนี้บอกของเฮา
แม่น
แทบช็อก แทบช็อก ฝ้ารอบนอกของเขามันเหลือมันบ่ ฝ้ารอบนอกมันยังเหลือบ่
ฝ้าแบบใด
แผ่นฝ้ารอบนอก
บ่เหลือ
เอาที่พอถือก็บ่เอา
อีพ่อเถอกระถาสะเบิ่งก่อน
โอ้ตามฟังอยู่บ้านเฮาก็ได้มันบ่หลาย อุปกรณ์ เครื่องครัว จะได้ทำครัวเลยแม่ๆบางคนว่าโอ้เป็นหยังคือยังบ่เฮ็ดครัว นะครับก็ รอปิดวงมาเฮ็ดมาเห็นจั่งซี้ก็จั่งมาเฮ็ดนะครับ เก็บครัว อันนี้เอาไปตกแต่งห้องนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นว่า ห้องเราจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ของยังบ่ครบ สวยแน่ สวยแน่ มา
กำลังมา
ใส่ได้ไปเบิดอยู่ดอกรถเรา มันมีแนวใส่แหมเนาะ
คือหลายแท้มันของไผล่ะของเรารึของไผ
น่าจะบ่แม่นหรอก เพราะมัน ตับหนึ่งมันบ่ได้หลายปานนั้น
เนาะ
อันนี้ครับ เตาแก๊ส ขึ้น ไปเอาแผ่นไป แม่นเบิดเลยบ่ครับ ชุดแพทครับผม
แม่นเบิดเลยตินี่
อือ
แม่นเบิดเลยบ่
บ่แม่นติดแพ็ก เอ้าอันนี้จะเอาไปจั่งใดวะ ใหญ่โพดบ่ ขึ้นแนวใดขึ้นแนวใด
เราสิเอาเมือได้อยู่บ่ล่ะ
จ้า เอาเมือบ่ได้ก็ฝากไว้ก่อน เอาเมือบ่ได้ก็ฝากไว้ก่อนบ่ได้ อันนี้สิเอาเมือจั่งใดพ่อ อันนี้ สีลาย มันสามารถม้วนได้ แผ่น มาแม่มาแม่
ยังบ่ฮอด
เนี่ย
อันนี้สิเอาเมือได้อยู่ติ
สามารถม้วนไม่ได้อะ
ม้วนไม่ได้ม้วนจะแตก
ทับก็บ่ได้
รับไม่ได้
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวหาวิธีเฮ็ด ซุมข้อยบ่ได้ขี่ อั่น แรง
วิ่งไกลป่ะครับ
30กว่า
วางนอนมาได้ลมตี
ตันข้างๆได้อยู่บ่
ข้างได้บ่
ตันเข้าข้างนะ เพราะว่าแผ่นอันนี้มันจะ ขึ้น เออ
ต้องได้เปิดกระบะบ่เปิดดากบ่
บ่ได้
อ้าวมันคือจะสั่นได้
ตันอยู่แล้วต้องนอนลงปล่อยออก
ไปเปิดท้ายผม เปิดท้ายไปได้
เปิดไม่ได้แล้วเหล็กไหล
เก็บของขังไปได้
จะเอาเมือได้
เด็ดปลาไป
ตรงนี้อะไร ตรงนั้นนะใส่แผ่นปูนข้างในมันแบบ
ตกกากเลย
ปั๊บนะเจ้าต้องเปิดท้าย
แผ่นนะบ่ครับ
แม่นแล้วก็ตั้ง
อันนี้เอา
ตาโตนตาโตนตั้งตอง
มันจะได้เอาแผ่นนี่ขึ้นอยู่เด้นี่ ขึ้นเลี้ยงเป็นพื้น ตั้งเอาไปโป๊กไปข้างเทิงเลยเหรอ
ตรงนี้ลมมันตีแล้วมันพัดขึ้น
มันสิหักไง
อ้ายเอาอันนี้ลงอ้ายเอาอันนั้นตั้นข้างๆ เอาอันนี้ลงได้บ่หรือมันสิบ่ไหล
เกิดอะไรขึ้น
เหล็กไหล
หรือสั้นไปข้างก็ได้เนาะลอยไปเอา
เอาหาวิธีเอาขึ้นก่อนจั่งว่ากัน เอาขึ้นก่อน เอาตัวที่มันขึ้นได้ก่อน
มาใส่สักก่อน แล้วก็จะให้กับเจ้าลงกัน
ถ้าบ่ได้ก็จั่งหาแนวใหม่
เพิ่นได้บ่
เออ
ซุ้มชี้ได้ซุ้มอันนั้นนี่
อันใด
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาขึ้นต่างหาก
ครับผมเดี๋ยว
แม่นบ่คะ
ครับเดี๋ยว
สีลาย
ออกมาไหม
เอาขึ้นให้น้องแหน่
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ไม่สามารถเอาขึ้นรถได้ ทุกคนสุดอึ้งไม่สามารถเอาขึ้นรถได้ จะกลับบ้านได้ยังไง
อันนี้คือหยัง
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้ออีพ่ออีแม่นะครับ